สวัสดีครับ คุณอาจจะคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปธรรมดาแค่คลิปหนึ่ง แต่ได้โปรด ผมอยากให้คุณฟังสิ่งที่ผมจะเล่าหน่อย เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง
ชีวิต ผู้คน และคำถามที่ขับเคลื่อนมัน ทำไม เราหาคำตอบในอวกาศ แต่พบแค่ทรงกลม หมุนรอบทรงกลม เรามองหาคำตอบในตัวเราเอง
โอเค ผมว่ามันเริ่มออกทะเลแล้ว เข้าสู่เรื่องกันเลยดีกว่า สวัสดีทุกคนและทุกท่าน วันนี้เราจะมารู้ประวัติของ Aazazel นางฟ้าตกสวรรค์ เผ่าพันธุ์นางฟ้า เพศหญิง สีตาสีฟ้า Aazazel นั้นเป็นนางฟ้าที่อยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่อง ซึ่งเธอเป็นตัวละครที่หกที่พบได้ใน Helltaker ในทางด้านรูปร่างและเครื่องแต่งกาย เธอจะใส่ชุดสีขาวคล้ายเครื่องแบบทหาร โดยจะมีซับในสีเหลืองตรงคอเสื้อ และ Aazazel ยังมีสร้อยคอไม้กางเขนที่ผูกไว้ตรงคออีกด้วย และเธอยังมีริบบิ้นอยู่บนหัวอีกด้วย ในด้านบุคลิกภาพของ Aazazel Aazazel เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับวิญญาณบาปและปีศาจ เธอจึงลงมาในนรกนี้เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจ เธอมักจะจดบันทึกเกี่ยวกับปีศาจในนรก เพื่อค้นหาว่าบาปคืออะไร สิ่งที่น่ารู้เกี่ยวกับ Aazazel ในตำนานปกรณัม Aazazel เป็นทูตสวรรค์ที่ตกสวรรค์มักจะถูกอ้างว่าเป็นแพะรับบาป และรสนิยมทางเพศของเธอคือเลสเบี้ยน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงไม่แสดงความน่าสนใจเกี่ยวกับ Helltaker เลย ในอนาคต Aazazel ก็ได้กลายเป็นปีศาจเนื่องจากบาปที่เธอทำในฮาเร็มจนกลายเป็นจอมเวทและปกครองนรกในที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของ Aazazel แล้วพบกันใหม่ในภายภาคหน้า ไปละเจ็บคอ